ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ได้เกิดโศกนาฏกรรมที่เคยเป็นฝันร้ายของใครหลายคน จากฆาตกรที่ชอบเฉือนใบหู ที่แอบแฝงตัวอยู่ในแคมป์แห่งนี้ จน สิบสี่ ปีต่อมา แคมป์ได้กลับมาเปิดทำการขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันกลับมีเรื่องราวที่น่าสยดสยองมากขึ้นกว่าเดิม Disney Plus Hotstar ศูนย์กลางแห่งความบันเทิง ที่ได้รวบรวมหนังและซีรีส์จากทั่วโลกเอาไว้ในที่เดียว
สปอยแมน
สวัสดีครับ พบกับผม สปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า American Horror Story Season เก้า เป็นซีรีส์แนวสยองขวัญสั่นประสาทที่ได้ออกฉายไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า และถ้าพวกคุณพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่แก๊งหนุ่มสาววัยกำลังคึกคะนอง ที่กำลังมุ่งหน้าไปยังแคมป์เรดวูดเนื่องจากเบื่อหน่ายกับชีวิตที่แสนวุ่นวายในเมืองช่วงโอลิมปิก พวกเขาจึงได้รับจ็อบมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กๆในแคมป์ครั้งนี้ ระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน สาวน้อยอย่างบรูคที่กำลังหวาดกลัวจากการถูกฆาตกรยามราตรีทำร้าย ที่เมื่อคืนมันได้บุกเข้ามาขโมยของของเธอภายในบ้าน แต่เธอก็กลับสู้กับมันจนรอดตายหนีมาได้ แถมมันก็ยังขู่ว่ามันจะกลับมาหาเธออีกแน่ๆเพื่อฆ่า ก่อนที่บ้านข้างๆจะได้ยินเสียงจนมันหนีออกไปมอนทนาที่เห็นแบบนั้นจึงเข้ามาคอยปลอบใจ ว่ามันจะไม่มีวันหาเธอเจอแน่นอน เพราะตอนนี้เธอได้มาอยู่กลางป่ากลางเขากับพวกเราแล้ว แต่แล้วทันใดนั้นรถก็กลับชนเข้ากับชายคนหนึ่งจนทำให้บลุกตกใจ เมื่อลงไปดูมันก็กลับเป็นชายเดินป่านอนสลบอยู่ พวกเขาจึงตัดสินใจหามชายคนนั้นขึ้นรถในทันที เพื่อไปให้คนที่แคมป์ดูอาการ และอาจจะมีหมอที่พอจะช่วยรักษาเขาได้ เมื่อมาถึงแคมป์พวกเขาก็ได้เจอกับมาร์กาเร็ตผู้ที่เป็นเจ้าของและเป็นคนที่เปิดแคมป์เรดวูดแห่งนี้ขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นพวกเขาจึงแบกร่างของชายเดินป่าไปที่ห้องพยาบาล ซึ่งระหว่างนั้นเขาก็เอาแต่พร่ำเพ้อ แถมยังจำชื่อของตัวเองไม่ได้ พยาบาลจึงบอกว่าเขาอาจจะเดินหลงป่ามานาน และเกิดอาการขาดน้ำอย่างรุนแรง จึงทำให้มีสภาพที่เป็นแบบนี้ ในคืนนั้นขณะที่พวกเขากำลังนั่งคุยกันอยู่รอบกองไฟ พยาบาลก็ได้เล่าเรื่องที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนให้ฟัง ว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันทำให้มีคนตายในแคมป์นี้มากถึง สิบ คนเลยทีเดียว แต่เนื่องจากเธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ มาร์กาเร็ตจึงเดินเข้ามาเล่าต่อให้ฟังทั้งหมดอีกที ว่าแท้จริงแล้วในคืนนั้นมันมีผู้เสียชีวิตในแคมป์นี้เพียง เก้า คนเท่านั้นเองนั่นก็เพราะว่าเธอคือหนึ่งในเหยื่อเพียงคนเดียวที่หนีรอดมาได้ พร้อมกับเอามือเปิดผมให้ทุกคนที่นั่งอยู่ดู ว่าหูข้างหนึ่งของเธอนั้นมันได้ถูกตัดออกไปแล้วจริงๆ เพราะฆาตกรหรือมิสเตอร์จิงเกิลที่ทุกคนเรียกกัน มันจะฆ่าทุกคนที่มันต้องการฆ่า และหลังจากนั้นจะตัดหูเก็บเอาไว้ แต่เธอกลับหนีมันรอดออกมาได้เพราะการแกล้งตายและนี่ก็เป็นเหตุผลในการเปิดแคมป์นี้ขึ้นมาเพื่อลบฝันร้ายในอดีตที่มันยังคอยตามหลอกหลอนเธอมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อพวกเขาได้ฟังก็กลับรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาแต่มาร์กาเร็ตก็กลับบอกว่าอย่ากังวลไปเลยพอหลังจากนั้นฆาตกรก็ถูกจับขังคุกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะเธอก็เป็นพยานสำคัญในคดีครั้งนั้น ตัดมาที่ในห้องพักระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งคุยกันถึงเรื่องชายเดินป่าจู่ๆมันก็กลับมีชายร่างใหญ่อีกคนเดินเข้ามาพร้อมกับแนะนำตัวว่าเขาชื่อเทเวอร์หัวหน้าที่จะมาคอยดูแลพวกเขาที่นี่นั่นเอง ขณะที่บุ๊กเข้ามาหายาอยู่ในห้องพยาบาลเธอก็กลับหันไปพบกับร่างที่ท่วมไปด้วยเลือดของชายเดินป่านั่นทำให้เธอตกใจจนกรีดร้องออกมาและรีบวิ่งหนีใครก็ไม่รู้ที่หน้าต่างออกมาจากตรงนั้นบรูคพยายามตะเกียกตะกายมายังห้องที่เพื่อนอยู่ได้สำเร็จพร้อมกับรีบบอกทุกคนว่ามันกลับมาแล้วมิสเตอร์จิงเกิลแต่พวกเพื่อนๆก็กลับขำขึ้นมาทันทีที่เห็นสภาพของเธอเพราะคิดว่าเธอคงจะหลอนไปเองจากเรื่องที่มาร์กาเร็ตเล่าให้ฟัง เธอจึงยืนยันโดยให้ทุกคนไปดูศพของชายเดินป่าที่ถูกฆ่าแต่เหมือนมีคนเล่นตลกกับเธอเพราะทุกอย่างที่เธอเห็นกลับว่างเปล่าไม่มีแม้แต่ศพของชายเดินป่าหรือแม้กระทั่งหยดเลือดของเขาเลยสักหยดเดียว ตัดมาที่บ้านพักของมาร์กาเร็ตผอ.ประจำโรงพยาบาลจิตเวชได้เดินทางมายังแคมป์เพื่อเตือนให้มาร์กาเร็ตระวังตัวเนื่องจากมิสเตอร์จิงเกิลได้หนีออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อคืนก่อนนั่นทำให้มาร์กาเร็ตที่ได้ยินแบบนั้นกลับไม่กลัวพร้อมกับบอกว่าเธอนั้นพร้อมเผชิญหน้ากับมันเต็มที่และเขาคงไม่โง่พอที่จะกลับมาหาเหยื่อที่เคยรอดชีวิตอีกครั้งหรอกผอ.ที่เห็นว่าการเตือนของเธอไม่เป็นผลจึงขับรถออกไปแต่ไม่นานเธอก็กลับถูกมิสเตอร์จิงเกิลที่แอบรอเธออยู่เข้ามาจัดการทั้งๆที่เพิ่งจะออกจากแคมป์ไปได้ไม่นานเท่านั้นเอง ในคืนนั้นระหว่างที่บรูคเล่าระบายความหลังให้กับมอนทาน่าฟังมอนทาน่าที่รู้สึกเห็นใจจึงพยายามปลอบใจโดยการเข้าไปจูบทำให้บรูคที่เห็นแบบนั้นจึงขอตัวออกไปสูดอากาศข้างนอกในทันทีเพราะเธอไม่คิดว่ามอนทาน่าจะเข้ามาทำกับเธอแบบนี้ตัดมาที่พวกผู้ชายที่กำลังเตรียมตัวจะพากันเข้าไปอาบน้ำซาเวียจึงขอแยกตัวออกมาเพื่อเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวแต่เขาก็กลับถูกชายที่กุมความลับของเขาไว้มาจับตัวไปแถมยังมาบังคับให้ซาเวียนั้นกลับไปเล่นหนังอย่างว่าอีกสักเรื่องเพราะถ้าไม่ยอมเขาจะนำคลิปที่ซาเวียเคยถ่ายไว้ไปเผยแพร่ให้หมดและนั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่าทำไมซาเวียถึงได้หนีมาอยู่ที่นี่ทั้งที่ตัวของเขาไม่ได้ชอบอะไรในที่แบบนี้เลยสักนิด จากนั้นซาเวียจึงแนะนำให้เขารู้จักกับเทเวอร์ชายหนุ่มกำยำและน่าจะถูกใจตัวของเขามากกว่าซาเวียซาเวียจึงคิดแผนให้ชายคนนั้นไปแอบดูเทเวอร์ที่กำลังอาบน้ำเพื่อให้ชายคนนั้นได้เจอกับเป้าหมายใหม่และเขาจะได้หนีออกมา ตัดมาที่บรูคที่กำลังนั่งสูดอากาศอยู่ตรงท่าน้ำจู่ๆเธอก็กลับเจอศพของชายเดินป่าลอยมาจนทำให้เธอนั้นตกใจแต่เมื่อเธอเตรียมตัวที่จะวิ่งหนีเธอก็กลับเจอฆาตกรยามราตรีที่มันเคยบอกว่ามันจะกลับมาฆ่าเธอให้ได้ตอนที่มันไปปล้นเธอที่บ้านแต่แล้วขณะที่ฆาตกรกำลังวิ่งไล่ตามมันก็กลับถูกชายเดินป่าพุ่งตัวเข้ามาขวางเอาไว้อย่างแรงจนทำให้ฆาตกรที่เห็นแบบนั้นจัดการชายที่อยู่ตรงหน้าของเขาในทันทีแต่แล้วไม่นานชายเดินป่าก็กลับมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของเขาอีกครั้งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่คนที่ถูกเขาจัดการไปเมื่อกี้มันจะยังมีชีวิต ตัดมาที่บรูคที่กำลังตกใจกับการปรากฏตัวของฆาตกรแต่แล้วไม่นานพวกเพื่อนๆของเธอก็ได้ตะโกนร้องออกมาจากการพบร่างของชายคนหนึ่งที่ถูกแทงตายอยู่ข้างห้องน้ำเทเวอร์ที่สังเกตเห็นว่าหูของชายที่ตายถูกตัดไปและมันก็คงเป็นฝีมือใครไม่ได้นอกจากมิสเตอร์จิงเกิลนั่นทำให้ทุกคนพากันหนีไปที่รถตู้ของซาเวียในทันทีเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากฆาตกรทั้งสองให้ได้ ตัดมาที่มาร์กาเร็ตที่ได้พบกับฆาตกรยามราตรีในบ้านพักของเธอจากนั้นเขาจึงยื่นบัตรที่มีรูปของชายเดินป่าให้เธอดูเพื่อถามว่าชายคนนี้เป็นใครเพราะเป็นคนที่เขาต้องฆ่าถึงสองครั้งแต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่มาร์กาเร็ตที่เห็นแบบนั้นจึงเล่าให้ฟังว่าชายคนนี้ได้ตายไปเมื่อสิบสี่ปีก่อนแล้วเพราะเธอได้พบร่างของเขาลอยอืดมาตามแม่น้ำฆาตกรยามราตรีที่ได้ฟังก็กลับรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้มาร์กาเร็ตจึงบอกว่าอาจจะเป็นพระเจ้าที่ได้ทำให้ชายคนนี้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับแสดงความเห็นอกเห็นใจแก่เขาและรับฟังเรื่องเลวร้ายของเขาที่เคยเจอมาในอดีตและดูเหมือนฆาตกรจะเริ่มตกหลุมรักมาร์กาเร็ตเข้าอย่างจังมาร์กาเร็ตจึงชักชวนให้เขามาคอยปกป้องสถานที่แห่งนี้ด้วยกันเพราะเธอไม่อยากให้ต้องสูญเสียชีวิตของใครไปมากกว่านี้อีกแล้ว ตัดมาที่ซาเวียที่กำลังขับรถหาทางออกไปจากที่นี่แต่แล้วพยาบาลสาวก็กลับวิ่งมาขวางหน้ารถเอาไว้ทำให้ซาเวียต้องหักหลบไปชนกับรถอีกคันที่กำลังจอดอยู่นั่นทำให้พวกเขาต้องรีบลงมาดูว่าพยาบาลสาวที่ล้มลงไปนอนกับพื้นนั้นปลอดภัยหรือเปล่าจากนั้นซาเวียจึงรีบขึ้นไปสตาร์ทรถดูอีกครั้งด้วยความที่อยากจะออกไปจากที่นี่แต่เขาก็ต้องผิดหวังเมื่อรถของเขามันไม่สามารถใช้การได้อีกแล้วพยาบาลจึงเสนอให้ใช้รถของเธอเพื่อออกไปแทนเทเวอร์จึงบอกว่าเขาก็มีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเหมือนกันแต่ติดที่ว่ากุญแจของทั้งคู่ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลยในตอนนี้พวกเขาจึงแบ่งทีมแยกกันไปนำกุญแจนั้นออกมาเพราะไม่สามารถที่จะทิ้งใครคนใดคนหนึ่งเอาไว้ได้ตัดมาที่มาร์กาเร็ตที่ได้เดินมาเจอกับชายเดินป่าคนเดิมอีกครั้งเขาคือโจนัสเพื่อนร่วมแคมป์เรดวูดของเธอเมื่อสิบสี่ปีก่อนนั่นทำให้มาร์กาเร็ตรู้สึกตกใจและหดหู่ที่เพื่อนของเธอยังคงติดอยู่ที่นี่ทั้งที่ตายไปนานแล้ว กลับมาที่กลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มขณะที่กำลังแยกกันหากุญแจประตูทั้งสองทีมมันก็กลับถูกคนเคาะอย่างรุนแรงพวกเขาได้แต่หวาดกลัวกันอยู่ข้างหลังประตูเพราะเชื่อว่าคนที่เคาะต้องเป็นฆาตกรคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ American Horror Story season เก้า และนี่ก็เป็นเรื่องราวแค่ สอง อี พี แรกเพียงเท่านั้น ส่วนใครที่อารมณ์ค้างอยากดูต่อ ก็สามารถเข้าไปดูแบบจัดเต็มกันได้ที่ Disney Plus เลยนะครับ ที่มีให้ดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งไปจนถึงซีซั่นสิบ เลย แถมซีซั่นสิบ ก็ยังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี สูงถึง แปด คะแนนเลยทีเดียว รับรองว่าจัดหนักทั้งความน่ากลัว และความสยดสยองที่ถึงใจแน่นอนที่ Disney Plus Hotstar ที่เดียว ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ